สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาสอนสมัครแอปคูปังนะคะ แอปในเกาหลี เป็นแอปกดสินค้าคล้ายๆแอปส้มที่มีในไทยบ้านเรานะคะ เราไปทำการดาวน์โหลดแอปคูปังกันเลยนะคะ เราจะทำการดาวน์โหลดผ่าน App Store นะคะ ส่วนการค้นหาของเราเราจะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เราพิมพ์แล้วกดค้นหาจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่วงไว้นี่เลยนะคะทำการดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดไม่นานนะคะ แนะนำให้เปิด Wi-Fi เนาะ ถ้าเป็น Wi-Fi ก็คือจะดาวน์โหลดเร็วมาก ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วสามารถกดเปิดในแอปนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่เราก็ไปหน้าโทรศัพท์แล้วก็กดเข้าแอปอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าแอปนะคะ เราก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะ อนุญาตให้คูปังติดตามกิจกรรมของคุณในแอปและเว็บไซต์ของบริษัทอื่นหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ จากนั้นถ้ากดเสร็จก็จะมาเข้าหน้านี้เลย ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าตรงสีน้ำเงินนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินที่วงไว้นี่นะ แล้วจะมีข้อความเด้งขึ้นมาบนจอนะคะ ว่าจะให้คูปังเนี่ยแจ้งเตือนเราหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แล้วก็กดตรงที่สีน้ำเงินค่ะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะ ให้เรากดไปตรงที่เป็นรูปคนนี้นะคะ ที่วงไว้นะ เพื่อทำการกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงที่วงไว้อีกทีค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดตรงที่วงไว้อีกทีนะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาในหน้านี้เลยนะคะ ให้กรอกข้อมูลอีเมล แล้วก็รหัสอีเมลนะคะ แล้วก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามพาสปอร์ตเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่มีสัญญาณนะคะ เพราะว่าตอนเราสมัครจะมีรหัสเข้านะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ที่เวลาเรากดสั่งสินค้านะคะ ก็คือจะมีแจ้งเตือน ตอนกดสั่งสินค้าและตอนที่เขาส่งของถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีอัปเดตทางผ่านเบอร์ด้วย แนะนำอีกอย่างนะคะ ใครที่สมัครผ่านอีเมลก็ขอให้เป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนรหัสผ่านของอีเมลนะคะ ถ้าใครที่จำไม่ได้ก็ให้ไปดูในหน้า Gmail ของทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าจะมีรหัสอยู่ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ให้กดช่องสี่เหลี่ยมตามคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินข้างล่างนี้เลยค่ะ ที่วงไว้นี่เลยนะ จะเด้งขึ้นมาข้างบนนี้อีกทีนะคะ แล้วกดตรงที่วงไว้อีกที เพื่อรับรหัสยืนยันทางเบอร์ที่เราได้กรอกลงไป แล้วรอสักครู่นะคะ ไม่เกิน 1 นาที จะมีรหัสเด้งขึ้นมานะคะ เบอร์ที่เราได้กรอกไว้นะ รหัสที่ได้รับทางเบอร์มือถือนะคะ ให้เรากรอกเข้าไปเลยนะ มี 6 ตัวนะคะ เสร็จแล้วให้กดตรงที่วงไว้อีกทีค่ะ จากนั้นให้ทุกคนดูนะคะ ข้อมูลที่เรากรอกไป จะมีเครื่องหมายเช็คถูกเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วเลื่อนลงมาให้กดปุ่มน้ำเงินค่ะ แล้วให้ทุกคนกดปุ่มน้ำเงินอีกทีนะคะที่วงไว้ จะมีข้อความแจ้งในเมลเรานะคะ ได้ทำการสมัครคูปังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คที่เป็นรูปคนได้เลยนะคะ ก็จะมีชื่อเราขึ้นตรงนี้เลย เพียงเท่านี้ก็สามารถไปกดของลงตะกร้าได้แล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนถูกใจด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดสั่งสินค้าและชำระค่าสินค้านะคะ บ๊ายบาย